ต้นลิศครับ ต้นลิศครับ
ฉันคิดไปเป็นชาวเกาะ มีชีวิตกลางแดดและคลื่นลม จะจูบอำลาสังคม
ครับขี่กล่อง
ขี่หลัง
ผ้าผวย
ผ้าห่ม
กระเพาะกระบวยค่ะ
แล้วก็กระป๋องกระแป๋ง
หลัวก็คือ เข่งใหญ่ๆครับ
เขาทำปิ้งงบขายอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ใส่ตะแกรงปิ้งย่างเขาก็เรียกว่าสายย่าง
สัมมรสสับปะรดกีก็คือ เมื่อสักครู่นี้ ประมาณนี้
แต่มันก็จะมีเยอะกว่านี้อีกอะค่ะ
คุณสรศักดิ์เป็นคนเกาะล้านโดยกำเนิดเลยไหมครับ
โดยกำเนิดครับ เกิดและโตที่เกาะล้านเลยครับ
ครับผม
แรงเอาแลกว่าที่ได้มา ดูมันไร้ค่าเวลาเสียเอ่ย ชั่วชีวิตในเมืองกรุง ดูทำกันวุ่นแข่งกันแทบบ้า แรงเอาแลกพอที่ได้มา ดูมันไร้ค่าเวลาเสีย
ชื่อนางภัทรวดีเข้มแข็งเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองพัทยา2เลื่อนระดับขึ้นเป็นผู้อำนวยการแล้วก็ได้ลงมาที่นี่ค่ะ
จะจูบอำลาสังคม
โดยความเชื่อความศรัทธาบนเกาะล้านเนี่ยครับก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่เกาะล้านเลยก็คือเจ้าพ่อดำและก็เจ้าแม่ชีวิตซึ่งเป็นเหมือนกับพ่อและแม่ของคนบนเกาะ
ใจมุ่งแสวงหา
เกาะล้านเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นแผ่นดินกลางทะเลแผ่นดินหนึ่งที่มันมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นนะครับเกาะล้านเรามีคำขวัญว่าหาดทรายขาวน้ำทะเลใสปะการังสวยแร่ศักดิ์สิทธิ์ ครับแร่ตัวนี้คือแร่เหล็กไหลเกาะล้านมีพุทธคุณในตัวนะครับเกิดที่เกาะบนเขาเกาะล้านนี่แหละ
นะคะนี่ทำนะคะอันนี้ก็จะมีมาทำเป็นแหวนค่ะเป็นแหวนคู่สามีทำให้ติดตัวไว้ให้ปกปักรักษาเราอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นความเชื่อว่าปลอดภัยจากสัตว์พิษแล้วก็ความปลอดภัยจากการที่เดินทางอย่างเรือขึ้นเรือขึ้นรถต่างๆอย่างเงี้ย
ชั่วชีวิตในเมือง
250ค่ะ
จ้า
สักครู่นะคะเดี๋ยว
นี่
อ๋อ
ตอนนั้นเข้ามาให้ความรู้เรื่องทำผ้ามัดย้อม คราวนี้พอย้อมสารเคมีมันมีปฏิกิริยา ต่อเราแล้วเขาบอกว่ามันไม่ดีมันเป็นพิษอะมลพิษ
มาย้อมจากสีเคมีเนี่ยบนเกาะล้านน้ำอย่างที่บอกว่ามันหายากมันมีค่ามากถ้าทำสีเคมีมาใช้น้ำเยอะมากและเป็นเคมีถ้าโปะเปื้อนลงไปในทะเลมันก็เกิดอันตราย เราก็อยากจะสร้างผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งขึ้นมาโดยดึงอัตลักษณ์ของเกาะล้านเนี่ยที่เรามีปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาทำ ก็นึกกันไปหลายๆอย่างครับทำนู่นทำนี่ทำนั่น ไปสังเกตเมื่อก่อนคนขึ้นเขาไปขุดแร่อย่างที่บอกแร่มันเกิดในดินบนเขา เสื้อผ้ามันก็จะเลอะเปื้อนไปหมดเลยครับซักไม่ค่อยออก นะครับแล้วเวลาฝนตกลงมาทีหนึ่งก็จะสะน้ำดินจากบนเขาลงมาเนี่ย เวลารถวิ่งมันก็จะไปเปื้อนกำแพงวัดกำแพงบ้านจากสีขาวเป็นสีส้มมันก็แลเป็นสีที่สวยงามแล้วมันก็เอาไม่ค่อยออก แล้วก็เกิดไอเดียว่าเอ๊ะทดลองกันไหมลองเอาดินตรงเนี้ยดินของแร่ก่อนร้านเนี่ย มาทำเป็นผ้ามัดย้อม
แสงสีในเมืองนภา หากเบื่อชีวิตในเมืองกรุง และคิดใจมุ่งแสวงหา
นั้นเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะมีบ่อเหมือนบ่อบาดาลน้ำซับไปหาบมาใช้ตามบ้านนะครับ ก็ถือว่ามันเป็นแหล่งน้ำเดียวบนเกาะล้านในสมัยก่อนที่สามารถนำมาใช้ ครับปัจจุบันก็ยังอยู่ครับน้ำก็ยังมีอยู่ มันเรื่องน้ำถือว่าเป็น มีค่ากว่าทองคำ นะครับน้ำบนเกาะล้านเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาคนเกาะเองจะใช้น้ำเนี่ยเขาจะประหยัดมากเวลาฝนตกก็ต้องเก็บรองใส่บ่อใส่ตุ่มไว้
นั่นน่ะเองนกเห็นไหม
ดูทำ
นั่นไง
แข่งกันแทบ
อุ้ย สวยจัง
แปลงเอาแลกพอที่ได้
ซึ่งเราจะต้องทำยังไงให้ประหยัดที่สุดเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำทะเลกันก่อน จากอาบน้ำคนละ 4-5 ขัน คนละ10 ขันอย่างเงี้ย ก็จะเหลือแค่คนละ 2-3 ขันอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นการประหยัดน้ำให้กับพวกเราได้
จะจูบอำลาสังคม แสงสีในเมืองนภา หากเบื่อชีวิตในเมืองกรุง และคิดใจมุ่งแสวงหา ธรรมชาติ
รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้แล้วก็โดนปลูกฝังมาว่าการเป็นครูมันก็มีแบบภารกิจมีงานที่ต้องทำแบบเรารู้สึกตอนเป็นเด็กเนาะเราก็รู้สึกว่ามันสนุกจังแบบได้ตรวจงานได้แบบได้นั่งกับคอมทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะตอนเป็นเด็กอย่างเงี้ยครับแล้วก็เริ่มอินมาเรื่อยๆนะครับจนพอมัธยมมาเนี่ยเรามีเป้าหมายเลยว่าเราจะเป็นครูตั้งแต่มัธยมตั้งแต่ม.ต้นเลยอย่างเงี้ยครับ
ก็สอนส่วนมากนะคะวิชาหลักๆคือวิชาการงานอาชีพก็มีพาเด็กออกไปอย่างเราอ่ะส่วนมากจะเป็นงานประดิษฐ์ใช่ไหมคะเกาะล้านนี่คือเขาเรียกว่าขุมทรัพย์เลยนะคะในการประดิษฐ์เนี่ยก็จะพาเด็กไปเก็บตามชายหาดไม่ว่าจะเป็นก้อนหินเศษปะการังเศษเปลือกหอยที่มันซัดเข้ามาอันนี้ยอมรับว่าเด็กเขาตอบโจทย์เราได้นะคะประดิษฐ์ได้ ค่อนข้างที่จะโอเคเราก็คือชอบงานเขาเหมือนกันค่ะ
ชั่วชีวิตในเมืองกรุง ดูทำกันวุ่นแข่งกันแทบ
ที่ครูขวัญรับผิดชอบก็คือเป็นชุมนุมค่ะ ชุมนุมวิถีชีวิตชาวเกาะเกี่ยวกับตกหมึกตกปลา ซึ่งเด็กๆเขาก็จะเรียนรู้ในชีวิตประจำวันของเขาอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเด็กบางคนบอกไม่เคยไปออกไปตกหมึกไม่เคยออกไปตกปลา ก็จะได้เรียนรู้ก็คือเราใช้วิธีการสอนที่เด็กๆช่วยกันคนที่ทำเป็นทำได้มาช่วยสอน
เบล200
หากเบื่อชีวิตในเมือง
ไอ้นี่อย่าปลอม
และคิดใจแสวงหา ธรรมชาติในวิญญา ตามฉันมาเป็นชาวเกาะเอ๋ยฉันคิดไปเป็นชาวเกาะ
นี่ก็เลยมาวันแรกของการมาทำงานที่นี่คือมาเปิดเซเว่น อันนี้ไม่ใช่เจ้าของนะคะมาเป็นผู้ช่วยนะคะผู้ช่วยผู้จัดการที่เซเว่นท่าหน้าบ้านซึ่งมีอยู่แค่แห่งเดียวของเกาะล้าน
ครูขวัญนะคะเป็นคนจังหวัดชัยภูมิค่ะบ้านเกิดที่ชัยภูมิ ตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองเลยค่ะ
บอกตรงๆนะ พี่ไม่รู้จัก ไม่เคยเห็นหรอกว่ามีทะเลตั้งแต่เกิดมานะเป็นคนอุบลน่ะ รู้จักแต่ จังหวัดอุบล
ก็คือเติบโตที่ชัยภูมิเลยใช่ไหมครับก็เรียนประถมมัธยมที่ชัยภูมิเลยช่วงที่มาช่วงแรกนะครับมาเดือนกุมภาปี63ครับคือลงมาดูพื้นที่ก่อนจะมาอยู่นะครับเราก็ไม่ได้รู้จักมาก่อนแล้วโอ้คึกคักมากนักท่องเที่ยวล้นหลามมากอย่างเงี้ยครับทีนี้พอมีโควิดมาสักเดือนมีนาเมษาต่อมาเนี่ย 2-3 เดือนต่อมาเนี่ยนะครับก็ มีประกาศปิดเกาะเลยนะครับก็ไม่ให้คนในออกคนนอกเข้าเลยมีแค่เรือโดยสารส่งอาหารมาอย่างเงี้ยครับ
ตอบเลยว่า เคยแบบว่าตอนช่วงแรกๆ ที่ทำงานแล้วมีเงินระดับหนึ่ง กลับบ้านทุกอาทิตย์เลย กลับบ้านทุกอาทิตย์ขับรถกลับบ้านขับรถกลับบ้าน พยายามหาเงินเพื่อไปต่อเติมที่บ้านเรา เก็บเงินทุกอย่างไปต่อเติมที่บ้านแล้วก็กลับบ้านทุกอาทิตย์ด้วยความที่ว่าลูกคนเล็กเราอยู่กับตากับยาย
ครับ
แล้วเราก็กลับไปหาลูกตลอด ไปทุกอาทิตย์เลยค่ะเป็น เกือบครึ่งปีที่ไปทุกอาทิตย์เลย ก็คือพ่อกับแม่ ตอนนี้ก็จะ80แล้ว ท่านก็ยังอยู่กันทั้งสองท่านแต่โชคดีนิดนึงคือ มีพี่สาวคอยดูแลอยู่เราก็อยู่นี่เราก็ได้ หาเงินเพื่อ support ท่าน ในอีกทางหนึ่งเพราะว่าถามว่าที่บ้านถ้าเราไปเราก็ต้องมีรายได้ แต่ถ้าเราไปแล้วสร้างรายได้ไม่ได้ เราต้องอยู่ที่นี่เพื่อ support คนที่บ้าน
เรามาปุ๊บแล้วก็โดนปิดเกาะปั๊บเลยอย่างเงี้ยครับบ้านก็ไม่ได้กลับอะไรเงี้ยครับก็เพิ่งมาใหม่ๆแล้วเราก็ยังแบบมีอารมณ์คิดถึงบ้านอยู่อย่างเงี้ยครับก็ เราก็รู้สึกว้าเหว่นิดนึงซึ่งแบบเพื่อนที่ร่วมงานอย่างเงี้ยครับเราก็ยังไม่สนิทกันขนาดนั้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับจะคุย เรื่องอะไรมากก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเหงาก็อยากกลับบ้านมากเลยตอนนั้นแต่ก็กลับไม่ได้ไปไหนไม่ได้
แรกๆคิดถึงค่ะแรกๆแรกๆนะคิดถึงมาก <laughs> พูดแต่น้ำตาไหลอีก เพราะเมื่อก่อนมีพ่อค่ะ มีพ่ออยู่ชัยภูมิ จะร้องไห้
แล้วคุณพ่อ
พ่อเสียค่ะ
ครับ
โอ้ย โอ้ย <laughs> ที่ร้องไห้เนี่ยคือคิดถึงพ่อ เพราะว่า มาอยู่ที่เนี่ยยังเล่าให้น้องๆฟังอยู่นะคะว่า เรามาอยู่ในที่ที่ไม่ใช่บ้านเกิดของเราอะค่ะ เรามาอยู่กับ คนที่อื่นใครก็ไม่รู้เยอะแยะเลยที่ไม่ใช่ พี่น้องของเรา อย่างนี้ค่ะ แล้วภาระงานมันก็เยอะ เราเป็นหัวหน้างาน แล้วเป็นครูเกาะที่เวลาที่ มีกิจกรรมอะไรต่างๆเราต้องเดินทางเราต้องนั่งเรือ ในขณะที่คนอื่นเขาเดินทางอะค่ะ ประชุม10 โมงเขาออกจากโรงเรียน9 โมงเขาก็ทันเลยแบบนี้ค่ะ แต่พวกเราถ้าประชุม10 โมง เราต้องนั่งเรือจากนี้ ตั้งแต่เช้า เพื่อที่จะไปให้ทันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีวันหนึ่งค่ะนั่งเรือไปแล้วเหนื่อยท้อเหนื่อยมาก แล้วตอนนั้นพ่อยังไม่เสียไงคะแล้วโทรหาพ่อ บอกพ่อหนูขอกำลังใจหน่อยสิอะไรเงี้ย หนูเหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ย หนูจะออกได้ไหมอะไรเงี้ยหรือหนูจะไปอยู่บ้านดีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพ่อบอกว่า อย่าเลยลูก เรามีครอบครัวอยู่ที่นั่นแล้วเลยนะคะ แล้วก็ในเมื่อลูกเลือกที่จะเป็นครูแล้ว แสดงว่าครูน่ะมันคืออาชีพที่ลูกรัก ทำหน้าที่ของตัวเองตรงนั้นเถอะพ่อนะคะทั้งที่พ่อ ก็ป่วยนะคะ พ่อก็ยังให้กำลังใจ บอกว่าทำหน้าที่ของตัวเองเถอะอะไรเงี้ย พ่อป่วยก็ไม่ได้ไปดูแลพ่อ พี่สาวดูแลอยู่ดูแลอย่างเงี้ยค่ะ ครูขวัญได้ไปดูแลพ่อแค่ ช่วงก่อนพ่อจะเสียนะคะ เต็มที่คือ ไม่ถึง10 วันมั้งคะนั่นนะคะ พ่อเสีย แต่ เป็นลูกที่ ได้อยู่จับมือพ่อจนพ่อสิ้นใจ ตัวนั้น ก็คือ ก็เลยพอพูดถึงพ่อ จะร้องทุกทีอะค่ะ
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน เหมือนชีวิตพันผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร
มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้าย คืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกันคืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัวคืนแล้ววันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี
เอาคือสั่งมาลายเนี่ย
สีวิไล
มื้อเย็นเป็นมื้อสำคัญ
อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น
โอ้ เกษียณตอนอายุ50มีที่ทำงานและก็มีที่พักผ่อนไปในตัวเลย มันเป็นสถานที่ที่มหาเศรษฐีทั่วโลกอ่ะเขาค้นหากันนะเนี่ย ที่อย่างเงี้ยที่แบบเนี้ย
ลมโบก พออาบโชคตกลงกลางทะเลจา
ตอนเนี้ยอยากย้ายไหมก็ยังไม่ได้อยากย้ายไปไหนเพราะว่าก็โอเคกับที่นี่มากๆแล้วก็แต่ถ้าจะย้ายก็น่าจะย้ายเพราะเหตุผลเดียวก็คือต้องไปดูแลพ่อกับแม่อะไรเงี้ย
ชนหมูกระทะกัน
อ้าวชวนหมูกระทะกัน
หมาย
ออกเลย
หมูกระทะบนเกาะ
ใจในร่างกายกลับไม่เจอ
หมูกระทะหน้าทะเล
ทุกที่เกิดซ้ำเพราะใจนำพำเพอ หาหัวใจให้เจอก็เป็นสุข
อุบลก็เป็นหัวใจพี่ค่ะ แต่ที่นี่คือความฝันทั้งหมด แล้วเราจะอยู่ที่ไหนล่ะ
คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสีสีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหนใจพอฝันคืนและวันฝันไปไกลลิบโลกดัง